แปลงใจใสแผ่กว้างตกแต่งห้างเครื่องปูจาแล้วฟังธรรมเทศนากันวิเศษ จื่อมหาเวสสันตรราชด้วยใจคบยำบ่ขาดยินดีดังพระมุนีเป็นเจ้าได้เทศนาเล่าว่าคงคนใด มีใจใสสะอาดได้ฟังธรรมมหาจาติแต่เก้าตลาดต่อเต้าถึงปลายกันจุติตายเจียนจาก ลาละภาคเมืองคนจักได้เอาตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศสาวัตติงสาใดใกล้กามาเกิดเอากำเนิดเมืองคน สามปฏิตนก็มีจุสิ่งเป็นสุขยิ่งกว่าคนทั้งหลายและนาตาสระกันนาตังละพิตัว เยปุเจนะติเยจนาอันว่าคนทั้งหลายคงได้ปูจาเอากัน ตาสะปอนได้ดังอันพละบุญนานั้นผาเกิดปาเกิดโภคาปุญจากไปญาจุสิ่ง ได้สุขลำยิ่งบวกขาดในภาษาเลิศแล้วอันผาทับด้วยแก้วเจ็ดประการมีสัมปติการมากวาง สั่งมาจ้างวัวควายมีค่ายิ่งใจด้วยใจสุขบานไข่จุวัน ดังปุณสวรรค์เจ้าฟ้าปันปอนแก่นางนราพุทธดี ปารมีลำเลิศได้ลงมาเกิดเมืองคนปอนบันดลนาทิพสิ่งใน ได้ผาศาสยิงดังผาธนาและนาหิมะวันตังละพิตัวเยปุเจนาทิอันว่าคนทั้งหลายคงได้ มีใจผ่องแผ้วผู้จา ทำดวงเลิศแล้วชื่อว่าหิมมาปานมีอานิสงส์จังการวิเศษ ภาละอานิสงส์เตตามีหลายจักได้สุขสบายหลายแหล่เงินคำแผ่หมักเต้าไหลหลังเอาทั้งวันและนา ตานะกันนาทังละพิตัวผู้เจนาติกันว่าปุกกะละยิ่งใจคงได้หนุ่มเท่าผู้จาธรรมว่าเจ้า เจอตานะขันพละบุญตันเลือดแล้วจักมีปริวารแก้วมิตรสหายกายิ่งใจอันร้อยมีวันนะซอยผิวงาม มีสัมปติลำมักเต้าตกคำเจ้าใจบ้านเนื้อเนตรได้ตานทำตานะขันนั่นและนาวนาปเวสนังละพิตัวผู้เจนาติอันว่าคนทั้งหลายปุงได้ได้ปูจาทำดวงใสวิเศษชื่อว่าวานะปเวทดวงงามจักมีปัญญา ลายลามอาจกาเสวยเป็นเจ้าฟ้าภาคปู จงสัตตุบอกใครมีสัมปติบ่ไรตกนาเทวดาอยู่เฝ้าเหตุใดผู้จา ทำพระเจ้าชื่อว่าวนาปเวทและนาจูจากาปะปังละพิตัวเยปุเจนาติ อ่านว่าคนทั้งหลายฝูงใดมีใจใส่บ่เศร้าได้ปูจาธรรมพระเจ้าจือจูจักอันนาเลิศพระบุญเกิดหลวงลาย จากกาผาธนาหมายมากาไฟยังของน้อยใหญ่มวลมี จากสมฤทธิบอกแก้วมีลูกแก้วบุตตาตั้งปาลีญาอ่อนน้อยก็สอนอยู่ถอยฟังคำสามิกาก็ยำหักกอดยังนางน้อยหยอดพระลีญาดังนางอามิตตาโนเนากา พามาเท่าปุ่งใสนั่นแลนาจุระวันนังภาลิตัว เยปูเจนาติอันว่าคนทั้งหลายคงได้มีใจบ่เศร้าได้ปูจา ธรรมพระเจ้าจือจุลปน เป็นมงคลผาเกิดฟ้าเกิดด้วยบ้านด้วยเหตุ ส่วนอุทยานป่าไม้ดังอาสะโปการานีดอกไม้ มีหลายแหล่กินนากันทะแผ่หลายลามโดยอานิสงส์งามบ่น้อยป่า ปากาศก้อยมันไพสัมปติไหลหลังเข้าอายุยืนมากเต้านำมานาเหตุใดปูจาจุลปนนั่นแลนา มหาวันนังละพิตัวภูเจนติอันว่าคนยิ่งใจ ปุงใดหนุ่มเท่าได้ปูจาธรรมพระเจ้าดวงใส จือมหาพลนาใจผ่องแผ้วดีเลิศแล้วทุกประการจักได้เจยบานบอกขาดสัมปติอาจยังนอง จากขนิ่งของอันใดก็สมมโนไมไฟอ้างเหตุใดสร้างและปูจายังธรรมพุทธธรรมหาปนนั่นและนากุมารปะปังลัพพิตัว ปูเจนะติอันว่าคนยิ่งใจ น้อยใหญ่มีใจไฟสาธาได้มาปูจากมเก่ายังทำกันนี่เราชื่อว่ากุมารบาล อานิสงส์ปันมีมากบุญเกิดจากกองอาวัตอันใดปฏิบัติด้วยตามจักมีกรรมปฏิลามมากว้างเป็นเจ้าจ้างภาพชมพู คนจักมาจูอยู่ไกลนบน้อมไว้ขาบสมปานอนาคตการไปนา จากได้หันเจ้าฟ้าจืออริยะเมตไตรเหตุใดผู้จาถามกันใสวิเศษจือกุมารบันนามาฟังเทศนา นั่นแลนามาทีปะปังลาปิตัวผู้เจนติอันว่าคนทั้งหลายพุงได้ หนุ่มเทา ได้ปูจาธรรมกันนี้เราจือมัทธิอานิสงส์มีอันโกดบุญนักโสตลาสัมปติมีมาหลายหลากอายุหักเกียนยาววันนักข่าวผ่องมาภายผ่องปัญญาส่องเล็งหัน หูจุอันโลกใดบ่หอนได้เครื่องขี่ลูกเต้ามีได้เปิ่งต่อเต้าถึงจาราเหตุใดปูจา กันมาทีและนาสกะปะปังละปิตัวปุเจนะติอันว่าปุกลาผู้ใดได้ปูจายังทาม สากบันกันวิเศษแม่นจักอยู่เขตแดนใดคนไกลไก่หักกอดเทวดาสอดหักษา มีสิเนหาหลายแหล่จักปา จาจักกาปากกะจาแก่คนใดพนมมีใจไปหอย ดูชื่นนาจ้อยสวัสดีเขาของมีหลายหลากบ่ตุกกะยากะตกผ่านเหตุใดต่างและท่านคงเก่า ถามพระเจ้าถือสักกะบันและนามหาราชปะปังละพิตัวผู้เจนติ การว่าคนใดได้ผู้จากันธรรมมหาราชอานิสงส์อาจนำนาเพียงจักฟังใดของเครื่องใจตันดอก ของบริโภคทุกประการเสนาหารสีเหล่ายะสะมักเต้าไหลมาดังผาธานาว่าไว้เหตุว่าใดปูจามหาราชกันประเสริฐนั่นแหละนาสักขติญาปะปังละพิตัวปุเจนะติมนุสสาเยจนา อ่านว่าคนกลุ่มใดได้ปูจายังทางกันนาสักขติอานิสงส์ ที่มีมากหมู่ข้าศึกหากสิ่งขามไผ่บ่น้ำเน่งอันนีบจักได้รีบเสวยสุข หาความทุกข์บ่ได้สัมปติบ่ไรทมหนาเหตุใดปูจา กันสักขติ นั่นแหละนานารักกันนาตังลาปิตัวปุเตนะติอันว่าปุกกลาหญิงใจกุงใดก็ดีศรัทธามีของแผ้วได้ปูจาแล้วยังนครกันพละบุญตันผาเสริฐอานิสงส์เกิดดวงลาย แม่นกานิ่งหมายไข่ใดยังของโลกใดอันใดบนนี้ไก่จากกระทำยอมโตมกรรมมักไปจักใดเป็นใหญ่ในโลกา เป็นพญาเจ้าฟ้ายศอาจกาหรือเรื่องสมบัติเมืองไหลหลากคนใหญ่น้อยหากปุจจามีอายุวันนา อายุวาสามักเก้าร้อยเก้ากว่าเก้าเป็นไม้ มีข้ายิ่งใจด้วยใจป้าหือใดสวัสดีเหตุศรัทธามีบ่ขาดผู้จาธรรมอาจาดเรื่องอ่อน จื่อกันนครสุดตะซอยบุญบ่น้อยและนาผู้อาจาปะเกเตจะยันติทุกขติเตนะปุญญตาปะเกอันว่าพระสังฆายนา จานแต่ก่อนเจนผู้มนเหมือนมาได้เทศนาก็ไว้ว่าคนน้อยใหญ่ปุงได้ มีใจใสสะอาดละเว้นขาดบาปกรรมใดปูจาธรรมกันวิเศษชื่อว่าธรรมมหาเวสสันตระนิเล่า ผู้นั้นจะได้เป็นเจ้าโคนนายคนมีริพลไหลหลากมีอานุภาพมากกว้างเหลือหลาย มีจ้างมาวัวควายเลือแหล่ตั้งของคอเหนันนาตะเพปีเก้าปันนาลุนมีอันใดเพียบาทมีบ่ไรไรลามมีเนื้อตนงามล้ำเลิศสัมปติเกิดล่วงหลายเล่มมาเงินเล่มคำออกง่ายไหลแล มีจุงแห่ปุรีเก้าสารมีไหลหลากเข้าเปลือกหมากเต็มมาสางบ่บกฟังกับเตือบ้านเมืองเหลืองเลือไหลไหล ยาตาและมีกาละเมื่อใดนังอันตถาในกาละยามนั้นเล่าอันว่าพระอริยเจ้าตนผาเสริฐ จากมาเกิดในโลกลาสองมาปางกาตัดปัญญานำสัตตามวลหมู่ได้เข้าสู่เนรปานมันตานบกขาดมีศีลสะอาดนักษามันภาวนา จะใจจะปาใดสุขีสวัสดีคำเจ้าได้หันนาพระเจ้าจื่ออริยะเมตไตร คือใดไกลจากภัยมารรอดนิพพานหนึ่งแก้วเลนะเตสนาปริสาเน สตาธิกาธรรมเทศนาโสตาปฏิภาลาตินิปาปุนิงสุปโหชนาในเมื่อแล้วธรรมเทศนา อันพระพุทธเจ้าหากได้เทศนาอันว่าคนนานามนนาโมก็ได้ถึงยังโสตาสกิตากาอนาคาอรหันตาตำบุญสมปานแห่งตนอันใดกตาที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลนา มหาเวสสันตระนิสังตะกตากีนาเทศนายังอานิสงส์มหาเวสสันตระ เนตติตาก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแล้ว
เอาไปดิน